ค่ะออยนะคะ แล้ววันนี้นะคะออยก็มาแนะนำเนาะเคล็ดลับดีๆให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมีผิวขาวสวยใสเนาะวันนี้ออยก็จะมาบอกเคล็ดลับเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยทักมาเยอะมากว่าแบบออยไปทำอะไรมาแต่ก่อนแบบแต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้ทำมาเยอะมากใจหนึ่งก็คิดค่ะแบบเฮ้ยดูแลตัวเองมันก็ได้ป่ะ <laughs> เนาะก็คือตัวนี้ค่ะที่ออยใช้เป็นประจำนะคะ ตัวนี้เป็น เอ เอช เอ นะคะ Body Treatment นะคะ Juicy Skin Care นะคะ แล้วก็ใช้คู่กับเป็นเซตอย่างนี้ ซึ่งแพ็กเกจของเขาเนี่ยจะมาเป็น ซองอย่างนี้นะคะ ซองนี้เนาะ Juicy แล้วคือเขาก็จะแพ็คคู่มาอยู่ในเนี้ย ในซองเป็นอย่างนี้เลย เนาะ เวลาใช้เนี่ยก็ฉีกซองออกแค่นั้นเองเนาะ ง่ายๆ ทีเนี้ยเนี่ยสำหรับตัวนี้นะคะ เหมือนเป็นมาร์ค เป็นมาร์คเนาะ ทรีทเมนต์ผิวเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นครีมกันแดด นะคะ เป็นขนาดทดลอง แต่เดี๋ยวเราลองมาดูก่อนนะว่าวิธีใช้เนี่ยก็ง่ายนิดเดียวค่ะ สำหรับเนื้อครีมนะคะ ก็จะเป็นเนื้อครีมอย่างนี้เนาะ คือจะแบบว่ากำลังดี ไม่ ไม่เหนียวมาก แล้วก็ไม่แบบเหลวจนเกินไปนะคะ วิธีใช้เนี่ย เขาก็จะมีเป็นช้อนเป็นไม้พายอย่างนี้มาให้ด้วยนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายมากๆ ก็คือเวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ย เราก็ใช้ครีมนะคะ ทรีทเมนต์ตัวเนี้ยทาบนผิว เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ทาง่ายๆเลย เนาะ ก็คือมาร์คทิ้งไว้ อันนี้ใช้มาหลายกระปุกแล้ว แต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดอยากให้เห็นผลนะคะ แบบว่าขาวเห็นผลว่าแบบเฮ้ยมันเปลี่ยนไปเอาแบบชัดเจนนะ สามวัน สามวันเห็นผลเลย ถ้าเกิดใช้เป็น Juicy Skin Care ตัวนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ทาไว้ อ่า เดี๋ยวเราจะลองแค่เป็นวงๆเงี้ยเนาะ ทาไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที แต่สำหรับออยนะ สัก ยี่สิบ นาทีละกันกำลังดี จากนั้นนะคะ พอประมาณ ยี่สิบ นาทีเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปล้างออก ล้างออกเสร็จปุ๊บ เราก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นขนาดทดลอง มันน้อยไปสำหรับออย <laughs> ออยก็เลยซื้อตัวนี้นะคะ เป็นตัวจริงๆ <laughs> ขนาดจริงนะคะ ที่ใช้จริงนะคะ ตัวนี้จะมี เอส พี เอฟ สามสิบ เนาะ ระหว่างที่เรารอให้ครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็มาเทสกันตัวนี้ข้างนี้เลยกัน เนาะ ก็คือตัวนี้ค่ะจะเป็นครีมกันแดด อันนี้มี เอส พี เอฟ สามสิบ เนี่ย ออยคิดว่ามันเหมาะมากๆเลยสำหรับแดดอย่างในกรุงเทพเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีถ้าสมมติเราใช้เอ่อครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ สูงไปเนี่ย มันก็เหนอะหนะเนาะ แต่ตัวนี้ก็คือไม่เหนอะหนะค่ะ แล้วก็กำลังดีเลย สำหรับนะคะ ลองทา อันนี้คือมันมีกลิ่นหอม หอมมาก กลิ่นแอปเปิ้ล แล้วก็เกลี่ยง่ายค่ะ แล้วก็เวลาทาเนี่ยจะรู้สึกว่ามันขาวขึ้นมาเลย นะคะ นี่คือเราหาเวลาเนาะ ระหว่างรอข้างนี้ อ่า แล้ว เห็นไหม มันจะขาวขึ้นมาเลย มันจะเนียนๆขึ้นเนาะ แล้วก็ดูแบบสม่ำเสมอที่สำคัญกันแดดด้วย นะคะ ตัวนี้ก็รอไปอีก <laughs> เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างรอนะคะ ก็เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปดูภาพ before after ของออยได้เลยเนาะ เพราะว่าออยจะถ่ายถ่ายแล้วก็ลงไว้ในนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะออยก็มาบอกเคล็ดลับเนาะ ผิวขาวสวยใสกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปตามหาซื้อมาใช้กันนะคะสำหรับ Juicy Skin Care เป็นเซตนี้เลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย